กินนะ
อืม
อ่ะทำเกินน้ำโอเคนะ แบะแบะก้า
ไม่ใช่แบะบด
บด แค่
บดแครกเกอร์ก่อนนะคะ
แบะ
แบะอะไรแบะบด
แม่กิน
เออ เอาพูดใหม่ลูก พูดตามแม่ บด
บด
แครกเกอร์
แครกเกอร์
ก่อนนะคะ
ฮะ
อ่า อาเบบดไม่พูดนะ
ใส่เนย นั่นลงไปจ้า
ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอ ไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดี หนูอยากมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูก็ได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความเหงาเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีคนมี